Hey baby.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะท่านผู้ชมนะคะอยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดพระประแดงนะคะพร้อมกับช่อง YouTube ฟอร์ด by ดานั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราจะพารับชมนะคะ ตัวรุ่นเก่งของน้องดาเลยคือตัวรุ่นแคป Nextgen XL Plus นะคะ ตัวนี้นะคะของดานะคะก็จะเป็นตัวตกแต่งนะคะ พร้อมโปรโมชั่นนะคะ ตัวนี้เนี่ยน้องดามีโปรโมชั่นนะคะส่งลดให้กับลูกค้านะคะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ หรือลูกค้าอยากแต่งเต็มแบบคันนี้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนล้อแม็กด้วยเนี่ยก็จะจ่ายเพียงแค่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเรารับชมกันนะคะ ว่าวันนี้น้องดาตกแต่งอะไรกันบ้างนะคะ อย่างเช่นคันนี้นะคะตุ้นรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus ของเรามีทั้งหมดสี่สีด้วยกันคือสีบรอนซ์เงินอย่างเช่นคันนี้นะคะ แล้วก็สีขาวสีดำนะคะ แล้วก็สีสีน้ำเงินที่กำลังมาแรงนะคะ แล้วก็อย่างเช่นคันนี้เริ่มต้นที่ตัวกระจังหน้าของเราเลยเนี่ยเราติดกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะคะ ตัวนี้ก็เป็นทรง วี หก นะคะ เป็นฟอนต์ เอฟ โอ อาร์ ดี สีดำนะคะ แล้วก็ตัดด้วยขอบสีแดงนะคะ แล้วก็ไฟ แอล อี ดี ด้านบนนะคะ สามจุดนั่นเองค่ะ แบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟนะคะ ตัวนี้นะคะก็เราไปทำเป็นไฟ แอล อี ดี มาให้แล้วนะคะ แล้วด้านในเนี่ยก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์มาให้เป็นแบบลูกแก้วแบบนี้นะคะ ลูกแก้วด้านในจะเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ พร้อมกับตัวขอบที่เป็นสีขาวแบบนี้ เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะคะ ไฟซีแคมของเราที่เป็น แอล อี ดี ก็จะวิ่งให้ตามไฟเลี้ยวให้เลยนะคะ ลูกค้าก็สกู๊ปค่ะด้านบนนะคะ ก็จะเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ ตัวนี้จะเป็นสกู๊ปทรงฟิตที่เป็นขนาดใหญ่ของตัวรถเลยนะคะ คือเป็นสีเดียวกับตัวรถสีบรอนซ์เงินตัดกับสีดำด้านแบบนี้พร้อมกับตัวโลโก้มามัสแตงค่ะตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะว่าจะติดติดลายนะคะเป็นรูปรูปตัวไหนก็ได้ หรือว่าจะไม่ติดเลยก็ได้นะคะ อันนี้ก็ติดมามัสแตงเป็นสีอ่าบรอนซ์เงินนะคะ คันนี้คิ้วล้อนะคะ เป็นคิ้วล้อแบบเดิมๆจากโรงงานนะคะ คิ้วล้อเป็นคิ้วล้อขนาดสามนิ้วนั่นเองค่ะ มาพร้อมกับตัวล้อแม็กนะคะ ตัวนี้ลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนล้อแม็กนะคะ แล้วก็เราติดล้อแม็กเดิมจากโรงงานเป็นล้อแม็กขอบ สิบหกนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับตัวที่แจ้งว่ารุ่นนี้เป็นตัวรุ่นเทอร์โบค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะกำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าพร้อมกับตัวแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ รถคันนี้สามารถลุยน้ำได้แปดสิบเซนเช่นกันนะคะ มาต่อกันที่ไฟเลี้ยวนะคะ ด้านข้างกระจกของเรารุ่นนี้นะคะ เรามีไฟเลี้ยวมาให้แล้วพร้อมกับตัวปรับอัตโนมัตินั่นเองค่ะ แต่เวลาเราพับนะคะ เรายังต้องพับมือแบบนี้อยู่นะคะ พับเก็บแบบนี้นะคะ ซึ่งพับก็สะดวกง่ายดายด้วยนะคะ มาพร้อมกับตัวราวหลังคาทรงสปอร์ตสีดำล้วนแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกการตกแต่งได้ด้วยนะคะ แบบนี้สติกเกอร์คันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกติดสติกเกอร์ไม่ได้เยอะนะคะ เป็นสติกเกอร์แบบคำว่า Ranger นะคะ แล้วก็ด้านหลังเป็นคำว่า Ford นะคะ แบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวมาดูภายในของตัวรถของ Open Cab คันนี้กันนะคะ คันนี้ Open Cab นะคะ อ่า คันนี้นะคะก็จะเป็น Open Cab ที่เป็นขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็กว้างขวางมากๆเลยมาพร้อมกับตัวหน้าจอนะคะ ขนาดดิจิตอลนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น แปด นิ้วนะคะ พร้อมกับตัวหน้าจอกลางขนาด สิบ นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto ระบบ Ford Pass Sync สี่ โฟร์ เอ นะคะ ตัวนี้เนี่ยมีมาให้ครบถ้วนนะคะ ช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะ Type A Type C หัวเกียร์เป็นแบบ หก เกียร์อัตโนมัตินะคะ การเข้าเกียร์เนี่ยง่ายมากๆเลยนะคะ เพราะว่าน้องดาเนี่ยได้มีการขับขี่นะคะ ส่งรถให้กับลูกค้าเนี่ยตอนนี้อยู่เยอะมากๆเลยค่ะ ทุกจังหวัดเกือบทั่วประเทศเลยนะคะ แบบนี้เลยพร้อมกับตัวเบาะหนังกำมะหยี่เดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ ช่องปกติตัวนี้นะคะ เราก็จะมีส่วนตัวอ่าตัวเบาะแคปมาให้ลูกค้าด้วยนะคะ แบบนี้เลย ด้านหลังมาพร้อมกับตัว roll bar นะคะของ Outlander ทรง จี ที นะคะ ตัวนี้ไม่ต้องยึดเจาะกับตัวรถเพราะเรามีขอบ liner มาให้แล้วนะคะ ยึดมัดสัมภาระได้จริงนะคะคันนี้นะคะ ลูกค้าสามารถใช้งานกับครอบครัวได้ ใช้งานกับการออกรถได้ด้วยนะคะ แล้วก็ขับขี่ท่องเที่ยวนะคะ ดีมากๆด้วยนะคะ ไฟท้ายดีไซน์ใหม่พร้อมกับตัวกันชนท้ายรุ่นนี้กันชนท้ายยังไม่มีมาให้นะคะ ตัวนี้น้องดาก็ติดกันชนท้ายของตัว Outlander นะคะ เป็นทรงทรงเหล็กนะคะ มาพร้อมกับห่วงโอเมก้าสีแดงแบบนี้นะคะ พร้อมกับไฟสองป้ายทะเบียนนะคะ แบบนี้เลย ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ มีมาให้ครบถ้วนเลยนะคะคันนี้นะคะ โลโก้ของ Ford แบบนี้เลยค่ะ รอบๆคันนะคะ คันนี้ไม่ได้ตกแต่งเยอะนะคะ เพราะว่าลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนล้อแม็กนะคะ คันนี้ก็จะออกมาสไตล์ประมาณแบบนี้นะคะ แต่ก็เป็นชุดแต่งที่ยอดนิยมนะคะ ที่ลูกค้าติดตั้งกันกับน้องดานะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ถ้าลูกค้าคนไหนนะคะ ที่สนใจการออกรถแคปนะคะ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนทั่วประเทศนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาหาน้องดาตามเบอร์ติดต่อด้านล่างนี้นะคะ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หก สี่ สี่ นะคะ แล้วก็เป็น คิว อาร์ code สแกน คิว อาร์ code ให้กับน้องดา แล้วก็ add เข้ามาเพื่อสอบถามโปรโมชั่นได้เลย ส่วนลดให้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทเลยนะคะ ลูกค้าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก่อนที่จะไปฝากลูกค้านะคะ กดไลค์แล้วก็กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการรีวิวรถให้กับลูกค้าดูทุกๆท่านด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ ลูกค้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ